<laughs> ทำไมคางยาว เดินดีๆยักกระดอกกระดอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MommyTong สตอรี่นะคะ
ไปแล้ว
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว Jomtien Pattaya ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมันใหญ่มากจอมเทียนนะคะ
โอ้สิ
เรามาสั่งพิซซ่ากันค่ะ มาดูว่าจะอร่อยแค่ไหน ตามไปดูเลยค่ะ รอไม่นานเลยนะคะ และแล้วเราก็ได้พิซซ่าถาดใหญ่มาสองถาด เย้
อาซิซูกินเลย
อ่าร้อนหรือเปล่า
กินได้แล้ว
อี
ไม่
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะครับ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยว
อืมดีสุดใจลอยไหม
อืม
อยากดูอยากดูอยากดูอยาก
ยังไม่เสร็จครับ กินก่อน มันเป็นคลิปยาวครับ
มันจะกินของมาม่าด้วยอืม Muss nur vielleicht ein bisschen pusten, ja.
อือฮึ อันนี้เอาไว้กินที่บ้าน
Ja. Ja.
มีห่อกลับบ้านด้วยนะ เนี่ย นี้เรากินพิซซ่ากันนะคะทุกคน
ผมอิ่ม
อิ่ม
ผมจะ
อ๋อ
มันคือเทปอ้อยเพียว
อ่ะกินเลย
อีมันร้อน
So heiß. Ja, das ist ja schön windig hier, ne? Das kühlt schneller. Ansonsten musst du pusten.
กินไม่ ได้มือเดียว
Wir gehen shaken.
โอ้ โอ้ ยาวมาก ซิซูเฮามี ยำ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 
ดื้อ ดื้อ สกายสกายฟ้า
<laughs>
อยากดูอยากดูอยากดู
อื ม
คิดถึงสกายเหรอ
อืม
เอ้า นี่แน่ เป็นคลิป เอาเอาเอา แซ่บบอ
แซ่บ
เอาซิซูชิมยัง
เอาไหม
เอาใหม่ <laughs> Ja, musst unten mit der anderen Hand auch drunter halten, sonst. Ja, du kannst bestimmt, siehst du, du kannst bestimmt vorne reinbeißen.
มัน ร้อนขนาด มันร้
อ่ะ อืมอืม อืม lecker Pizza. Ja, ja, ja.
อร่อยไหมลูก
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
<laughs> ทำไมคางยาว อร่อยมากไหมลูก
อร่อยมากมาก
อร่อยมากมาก แล้วอยากกินอีกไหมครับ
นี่ เจซูกำลังกินอยู่
อืม อยากกินอีก อยากมาที่นี่อีกเปล่า
อี
วะ
ร้านมีมันเผ็ดด้วย
อืม
หืม มันเผ็ดเหรอ มัน
อืม
มันเผ็ด
ไม่เผ็ดลูก
ก็เผ็ดนะ
เผ็ดแล้วก็แล้วก็เค็ม
เผ็ดแล้วก็เค็ม
นะ เผ็ดมากนะ เผ็ดน้อย
ใกล้จะหมดแล้ว ป๊าป๊ากินหมดได้ไหมเนี่ย
ๆอันนี้
อือฮึ
ขอบ้างก็ได้
เหรอ
อืม
ไปเซซู
ได้กันมา
อิ่มแล้ว
บ๊ายบาย
พี่ซูจะพาไปเที่ยวที่พัทยานะครับทุกคน
ช่วง Biertürme hat sie auch.
ไม่ทัวร์ตลาดแล้ว เราจะไปเล่นที่ชายหาดกัน
Da kommt Bier rein, ne? Tour, Tour mit Bier.
เซซูระวังรถนะครับ ระวังรถนะครับ เห็นไหมรถมาน่ะ
รถอย่างใหม่
Bier?
อย่างอันนี้ก็อย่าง
ไปแล้วล่ะ
มาเลย อันนี้ รถเราอยู่ไหน ไอ้นู่น เดินดีๆยักกระดอกกระดอง ส่วนระวังรถนะครับ ไหนรถเราอยู่ไหน เอาของไปเก็บก่อน
Du, komm mal weiter links weg.
เยซูดูรถมา
อยากไปเครื่องบิน
จะไปไหนไปเครื่องบิน
เล่นก็เล่นเครื่องบินโยนเครื่องบินให้มันบินเจ้า
ต้องทอดเกิบด้วย เครื่องเครื่องเดิมออกไป
เอาวางไว้แหละ ไม่ต้องเอาไปหรอก
ไม่ต้องไป
ได้ยังเครื่องบินน่ะ
กำลัง
โอเค มาเลย
มาถ่ายรูปหน่อย
ถอดรองเท้าก่อน เราจะไปเดินชายหาดกัน
ถอดถุงเท้าด้วยนะพี่เรือจะถอดด้วยนะถุงเท้า
ถอดเลย
ไม่ลงมันเลย เครื่อง ไว้ไว้
ไม่ไม่
อ้าวเราทิ้งไปตรงนั้นเลยเหรอ
ทิ้งไปแล้ว ไป
นอกอีก นอก
มันมันมันคือเทปพูดที่สีดำ
โอเค ไปกันเล
ไปที่ไม่มีหลังคา
ย ก็เดินผ่านได้ ไม่ใช่เหรอ เอาก็เดินไปตรงนี้ ไปกับลูก
นี่
ไปเลยลูก
พูดได้เดียวลูก
อือฮึ
ดูที่
โอ้ วู้ไปถึงตรงนู้นแล้วค่อยโยนครับ
โอ้ยอ่ะ อ่า
เดินยังไง
อ๋อซิซูเข้ามาแล้วอุ้ม
นี่พามาไอ้จ้ะ
เขาจะแข่งเจ็ตสกีอีกเหรอ
Paraglider
หรือว่าทำอะไร
เฮ้ย
ไม่ไม่รู้
มามาดูนี่
ยายา
มันมันคือพาใครด่าอะไรอ่ะ
ไอซี
อย่าง Paraglider Mit Propeller.
มันมาได้ยังไง
ไม่
แล้วก็สีดำเขาก็จะต้องวิ่งวิ่งจากจาก
อ๋อในนั้นนะเออ
วิ่งจากภูเขามันก็จะบิน
ใช่ Kann ich mich auch dran erinnern.
ก็จะวิ่ง
ครับ
เพราะมันมีลมแรงมาก แล้วลูกเรามัน ไปแล้ว วิ่งไปอีกแล้ว
ซีซูชอบเจ็ตสกี <laughs>
มันมันเหมือน
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะว่าพระอาทิตย์ตกที่ Jomtien จะสวยแค่ไหน
ด้วยถ่ายอันนู้นด้วย
ถ่ายอันไหนครับ
นี่
อ๋อ ที่อยู่บนท้องฟ้าเหรอลูก
ใช่
มันเล็กๆเองมองไม่เห็นเลย
Jetzt wollen hin und her werfen oder was?
สวยไหมคะ
แล้วไปไหน Ja, มันแคบไหน
อ้าว
Der Wind kommt von da, den kann man gar nicht werfen, ne? Das Flugzeug, das kommt bestimmt zurück, wenn ich da hinwerfe. Ja.
ว้าว
Du musst, du musst Richtung Meer werfen, Sisu, Richtung Meer. Ja, bleib da drüben und werf Richtung Meer. Schräg zum Papa. Bei nun, bei nun. เออ
ว้าว
แล้วนี่ซิโซซิโซฟังฟัง
ว้าว ฟังแปลว่ารับนะคะ ภาษาเยอรมันค่ะ แปลว่ารับ โอ้ my god เครื่องบินชนหมาหมา โอ้โห
โดนมามาแล้ว
อ๋อ
อ๋อเจ็ตสกีมันเร็วมาก
เขาจะแข่งเจ็ตสกีอีกแหละป๊าป๊า ใช่ไหม ที่ทำเทนต์แบบเนี้ย ว้าว เครื่องบิน
อ้าว มันบินไปแกว บินกันบินกัน เออ
ดูซีซูทำนะคะ ว่าจะสูงแค่ไหน ว้าว ชุ่ม <laughs> คนก็ล้ม
Du musst gegen Richtung Meer werfen, schräg.
เดี๋ยวปล่อยให้พ่อกับลูกเล่นเครื่องบินที่ชายหาดกันก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรานะคะ บ๊ายบาย
เออ Sehr schön.